ทำไมถึงต้องจัดงานบวงสรวงนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่างานนี้เป็นงานแรกของอุดรกับเวียงจันทน์จับมือกันที่ว่าจัดงานประกวดรอยสักนี้ขึ้นมา ตามคำเรียกร้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มีความศรัทธาที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราเช่นกันค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณศาลหลักเมืองอุดรก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามานานแล้ว ก็มาบวงสรวงก็เพื่อมีความขลังมีพลังทำให้งานของเรา สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อยากจะให้ทุกคนรับรู้ว่าเราก็มีวัฒนธรรมของเราเหมือนกัน วัฒนธรรมก็คือความเชื่อ ความเชื่อในแบบของชาวอุดร แล้วก็ชาวเวียงจันทน์ค่ะ
ในงานของเราก็มีการประกวดรอยสัก การประกวดรอยสักก็มีหลายประเภทด้วยกันครับ มี small job minimal มี big job มี Japanese style งานสีขนาดใหญ่ New School มีงาน Black Work Miss Tattoo การประกวดฮาร์เลย์ประกวดรถคลาสสิก รางวัลแต่ละอย่างก็จะมีน้ำเต้าสำหรับการประกวดรอยสักถ้วยพิเศษให้ แล้วก็ มี Miss Tattoo ก็จะมี สายสะพาย มีมงกุฎ แล้วก็มีเงินรางวัลให้ทุกประเภทครับ